ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นอันนึงที่ผมแบบติดใจมากเลยก็คือว่า ผมอยากได้ไฟล์วิดีโอ ที่อยู่ใน Facebook แต่ว่า เรื่องของเรื่องคือ น้องๆที่ผมรู้จักเนี่ย มีแต่ไฟล์อยู่ในวิดีโอ ไม่มีไฟล์ของที่เคยเก็บไว้เมื่อ 10 ปีก่อน ผมทำยังไงดีอ่ะ ผมอยากได้ ผมอยากจะเอาไปให้ความรู้กับ เด็กๆนะครับ ก็เลย เอ๊ะ ทำยังไงดี ผมก็ search ข้อมูลนะครับ ว่าต้องใส่ตัวนู้นตัวนี้เข้าไป ยังทำไม่ได้ แต่ไปเจอกับตัวหนึ่งที่มันสามารถดึงไฟล์ออกมาได้ ผมก็เลยรู้สึกตื่นเต้นมากเลย ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า เฮ้ย ผมเป็นแบบนี้นะ ผมไม่สามารถคลิกแล้วก็ save as ได้ แต่ผมมีวิธีทำที่มันสามารถทำได้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่ามันทำได้จริงหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมก็เลย นี่ครับคืองานที่ อันนี้คือ เดี๋ยวนะครับ ผมเปิดก่อนนะ <laughs> ผมยังไม่ได้เปิดเลย โอเค ตอนนี้เราเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ผม อยากจะเอาไปแชร์ไว้ใน YouTube นะครับ ผมก็เลยอยากจะดึงไฟล์อันนี้ออกมาเป็นไฟล์วิดีโอ ผมก็เลยนึก มันให้มันหมุนไปอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ อ้าว นี่ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เลยละ ไปไหนเอ่ย เอากลับมากลับมา โอเคนะครับ ผมอยากได้ไฟล์นี้ ผมจะทำยังไง ผมก็เลย เริ่มแรกนะครับ ก็เลยการคลิก เข้าไป พอคลิกเข้าไปเสร็จ มุมทางด้านซ้ายบนนะครับ มุมด้านซ้ายบนตรงนี้ เราก็ไป เปลี่ยนตรงคำว่า World Wide Web อย่างเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นตัว M เขาบอกว่าเปลี่ยนตัว M ผมก็เปลี่ยนเป็นตัว M นะครับ ก็เปลี่ยน แล้วก็ เอาไม่ใช่ครับ อันนี้แบบไม่มีการตัดต่อเลยนะ ก็บอกตรงนี้เสร็จใช่ไหม ผมก็คลิกเข้าไป ใช่ ไปที่ตัว M ครับ ที่ตัว M ไปที่ตัว M คลิก กด Enter ไปนะครับ พอกด Enter ไปเนี่ย มันก็เข้ามาหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ที่มันเขียนว่าทางด้านซ้ายมือบนเนี่ยเขียนว่า M Facebook M Facebook เหรอ โอเค เราก็เขาบอกว่าให้เรา play ไปหนึ่งรอบ play ไปก่อน play แป๊บนึงแล้วก็หยุดนะ เราก็หยุด แล้วเราก็คลิกซ้าย คลิกขวาครับ คลิกขวาไม่ไป คลิกขวาหลายรอบมาก ผม ก็ไม่รู้ว่าผมทำผิดหรือเปล่านะ แต่ว่าผมคลิกขวาหลายรอบไม่ไปเลยอะครับ ผมก็เลย ลองใช้คำว่า mbasic M แล้วก็ตามด้วย BASIC ดูนะครับ มันก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ พอมันเข้ามาหน้าจอนี้สิครับ ผมก็เลยรู้ว่าทีว่า อ๋อ มันเซฟได้แล้วคราวนี้ ผมก็เลยกด play ไปนะครับ พอมันกด play ไปมันเข้าหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งตัวนี้นะครับ ถ้ามองดูจากมุมทางด้านซ้ายบนสุด มันจะเขียนว่าวิดีโอนะครับ ผมก็เลยจะ stop หรือไม่ stop ก็ได้แล้วตอนนี้นะครับ ผมกดเซฟวิดีโอนะครับ ไฟล์ที่ออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเก็บไว้ในวิดีโอกันแล้วกันนะครับ จะได้ง่าย นี่ผมก็สร้างไฟล์ขึ้นมาเป็นไฟล์วิดีโอหายาก เป็นไฟล์วิดีโอผมเองนะครับ ที่จะนำไปใส่ใน YouTube ต่อไปนะครับ ผมก็เซฟนะครับ ไฟล์นี้เป็น mp4 เห็นไหมครับ ก็เซฟไปเลยครับ ทางด้านซ้ายล่างนะครับ ก็จะมีการดาวน์โหลดไฟล์ออกมาแล้ว เราลองมาดูครับว่าไฟล์ตัวนี้ใช้งานได้ไหมนะครับ เปิดมา โอเค ก็เรียบร้อยครับ ก็สามารถใช้งานได้ โอเค ก็ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อย โอเคครับผมสำหรับสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยผมทำแบบที่คลิปวิดีโอผ่านๆมาผมทำไม่ได้ ผมก็เลยนั่งนึกอยู่แล้วก็ไปดูคลิปอื่นต้องขอขอบคุณคลิปที่ผ่านมาด้วยนะครับ ของยูทูบเบอร์ต่างๆที่ลงไว้ ผมก็เลยมาประมวลใหม่ เพื่อเป็นข้อมูลที่ตัวผมเองที่เคยเจอมาแล้วมันประสบสิ่งที่แบบอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีกว่านะตอนนี้เลยแบบเฮ้ยอยากได้ข้อมูลนี้มากเลย ก็เลยพอหาข้อมูลเสร็จเฮ้ยมันติดตรงนี้มันคลิกไม่ได้จริงๆ แต่วันนี้เรียบร้อยแล้วครับ สามารถคลิกได้ เดี๋ยวจะอัพลง YouTube ด้วย โอเคครับผม ขอบคุณครับสำหรับวันนี้